สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว panutda สุมาลัย รหัสนักศึกษา หกสองสี่หนึ่งแปดแปดศูนย์หนึ่งศูนย์สามเจ็ด คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาการประถมศึกษา ชั้นปีที่สองค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับแก้วมังกรนะคะ ค่ะ ประโยชน์ของแก้วมังกรนะคะ หนึ่ง ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส สอง เป็นผลไม้ที่ช่วยดับร้อนดับกระหายได้เป็นอย่างดีนะคะ สาม ช่วยส่งเสริมภูมิต้านทานให้แข็งแรงนะคะ สี่ แก้วมังกรลดน้ำหนักและช่วยควบคุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดีนะคะ เนื่องจากเป็นแก้วเป็นผลไม้ที่ช่วยในเรื่องการลดความอ้วนเนื่องจากมีแคลอรี่ต่ำนะคะ ห้า ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ซึ่งมีส่วนช่วยในการชะลอวัยนะคะ ความแก่ชราและลดริ้วรอยนะคะ หก มีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจนะคะ เจ็ด ช่วยป้องกันการอุดตันของหลอดเลือดหัวใจนะคะ แปด มีส่วนช่วยรักษาโรคเบาหวาน เก้า บรรเทาอาการของโรคความดันโลหิตได้นะคะ สิบ มีส่วนช่วยบรรเทาอาการของโรคโลหิตจาง สิบเอ็ด มีส่วนช่วยลดอัตราการเกิดโรคมะเร็งนะคะ สิบสอง นะคะ ช่วยกระตุ้นการขับน้ำนมในสตรีนะคะ สิบสาม ช่วยดูดซับสารพิษต่างๆ ออกจากร่างกาย เช่น การตกค้างอย่างตะกั่วที่มาจากควันท่อไอเสียนะคะ หรือสารตกค้างที่มาจากยาฆ่าแมลงนะคะ สิบสี่ ช่วยบำรุงร่าง เอ้ย ช่วยบำรุงกระดูกและฟันของคุณให้แข็งแรงค่ะ สิบห้า มีกากใยสูงช่วยในการขับถ่ายให้สะดวก แก้อาการท้องผูกนะคะ สิบหก ช่วยปรับสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้นะคะ แก้ปัญหาการขับถ่ายต่างๆให้ดีขึ้นค่ะ สิบเจ็ด ช่วยสร้าง ช่วยป้องกันโรคมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ สิบแปด ช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบกำจัดของเสียในร่างกายให้ดียิ่งขึ้นนะคะ สิบเก้า ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ นะคะ สำหรับข้อเสียของแก้วมังกรนะคะ คือ หนึ่ง แก้วมังกรเป็นผลไม้เย็นทำให้ท้องเสียได้ง่าย อาการซีด มือเท้าอ่อนแรง คนที่ร่างกายเย็นไม่ควรรับประทานนะคะ ไม่ควรรับประทานเยอะนะคะ สอง ผู้หญิงไม่ควรกินเยอะ ร่างกายของผู้หญิงค่อนข้างเย็น เพราะ เพราะงั้นพยายามอย่ากินแก้วมังกรเยอะนะคะ สาม ผู้หญิงที่กำลังมีประจำเดือน ร่างกายจะเย็นมาก ช่วงเวลานี้ไม่ควรกินนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ไปขัดขวางการไหลไหลของประจำเดือนนะคะ สี่ คนท้องต้องระวังนะคะ ต้องระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ คนท้องที่มีอาการแพ้ท้องต้องระวังด้วยนะคะ ห้า ไม่ควรรับประทานแก้วมังกรพร้อมกับนมเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการย่อยอาหารนะคะ หก เวลาเลือกซื้อแก้วมังกรสามารถดูเปลือกสีแดงของมัน เปลือกยิ่งแดงยิ่งดี อีกอย่างบริเวณใบ ใบที่เปลี่ยนรูปไปของมันยิ่งเขียวยิ่งแปลว่าสด ถ้ามันเริ่มเป็นสีเหลือง แปลว่าแก้วมังกรนั้นเริ่มไม่สดแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเลือกซื้อต้องสังเกตดีๆนะคะ เจ็ด ก่อนผ่าแก้วมังกรต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้แบคทีเรียจากเปลือกเข้าไปในเนื้อได้นะคะ แปด ถ้าเป็นแก้วมังกรที่ซื้อมาแบบหั่นเรียบร้อยแล้ว แนะนำให้รีบๆรับประทานให้หมดนะคะ หรือถ้าจะเก็บสถานที่สำหรับเก็บต้องเป็นที่เย็นแต่ห้ามเข้าตู้เย็นเด็ดขาดนะคะ เนื่องจากแก้วมังกรถือเป็นผลไม้เขตร้อน ถ้าอยู่ในตู้เย็นโดยที่ไม่มีเปลือกปกป้องเนื้อแก้วมังกรจะเสียได้ง่ายนะคะ เก้า คนที่ร่างกายมีอาการมีเสมหะ มีเลือดออกควรจะรับประทานให้น้อยลงนะคะ หรือสามารถนำมาทำเป็นน้ำผลไม้ดื่มหลังรับประทานข้าวได้ค่ะ สิบ หลายๆคนเชื่อว่าแก้วมังกรเป็นเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยเนื่องจากมันไม่ค่อยหวาน แต่จริงๆแล้วน้ำตาลในแก้วมังกรเป็นคนละชนิดกับน้ำตาลผลไม้ในผลไม้ชนิดอื่นนะคะ มันเป็นกลูตากูมันเป็นกลูโคสที่สามารถดูดซึมได้ง่าย มีน้ำตาลสูง ดังนั้นผู้ป่วยโรคเบาหวานควรรับประทานให้น้อยเพื่อหลีกเลี่ยงน้ำตาลขึ้นนะคะ แม้ว่าแก้วมังกรจะมีข้อดีมากมาย แต่ในแง่ของโภชนาการของอาหารก็ไม่ควรบริโภคให้เยอะนะคะ ทานแต่พอดีและคุณจะได้รับประโยชน์ของแก้วมังกรอย่างสูงที่สุดนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ